อยู่ไสนงคราน แม่สาวอีสาน เป็นหยังจึงลืมขอนแก่น ลืมไหลสู่เก่า เคยเว้าฝากฮักเป็นแฟน ก่อนนั้นสัมพันธ์เหนียวแน่น ลืมคนขอนแก่น แล้วบ่คนดี พี่หลงรอคอย แต่เจ้าเคลื่อนคล้อย ลอยลับบ่มาจัก ที อ้ายคองคอยท่า จนคืนวันผ่านพันเป็นปี เป็นหยังจังเป็นละแนวนี้ คือเงียบจีหลีแท้หนอน้องสาว สาบาน กันไว้ จังใดจังคือบ่จำ บ่จำความหลัง ครั้งเก่า ฝนตกท้องฟ้าห้องตึม คะนึงถึงน้องบ่เศร้า น้ำตาไหลยาว ดังฝนพลัง พรม ไต ตกกระโดน อ้ายยืนงอยโพลคอยน้องร้องไห้ร้องห่ม หรือคนขอนแก่น ไปมีแฟนทั้งเมืองขอนลม ชอกช้ำน้ำใจเหลือคม แม่สาวตาคม ไม่คืนอีสาน สาบาน กันไว้ จังใดจังคือบ่จำ บ่จำความหลังครั้งเก่า ฝนตกท้องฟ้าห้องตึม คะนึงถึงน้องบ่เศร้า น้ำตาไหลยาว ดังฝนพลัง พรม ไต กุกกระโดน อ้ายยืนงอยโพลคอยน้องร้องไห้ร้องห่ม หรือคนขอนแก่น ไปมีแฟนทั้งเมืองขอนลม ชอกช้ำน้ำใจเหลือคม แม่สาวตาคม ไม่คืนอีสาน